ขอความเจริญในธรรม จงมี แด่ท่านผู้ฟังทุกท่าน คัมภีร์วิสุทธิมรรคเป็นตำรา ที่สำคัญเล่มหนึ่ง ในศาสนาพุทธนิกายเถรวาท เนื่องจากว่าเป็น คัมภีร์ระดับอรรถกถา ซึ่งได้ รวบรวม ข้อความจาก พระสูตรพระอภิธรรม และคัมภีร์อรรถกถาต่างๆมารวมไว้ในฉบับนี้ เพื่ออธิบาย ทางแห่งความหมดจด ก็คือการเจริญไตรสิกขา อันได้แก่ศีลสมาธิปัญญานั่นเอง คัมภีร์นี้แต่งโดยท่าน พระพุทธโฆษาจารย์ ในราวพุทธศตวรรษที่สิบเก้า ในตอนปลายพุทธศตวรรษนั้น ก็ได้ แต่งคัมภีร์นี้ขึ้น โดยอาศัยพระสูตรต่างๆและคัมภีร์อรรถกถา ฉบับต่างๆ ในคำเริ่มต้นคัมภีร์นี้ ท่านผู้แต่งได้ นำข้อความ จากสังยุตตนิกายสคาถวรรค มากล่าวไว้ในอารัมภบทว่า สีเลปฏิฐายะนโรสาปัญโย จิตตังปัญญัญจะภาวยัง อาตาปีนิปโกภิกขุ โสอิมังวิชตเยชตัง มีคำแปลว่า ชนผู้ฉลาด เพียรเผากิเลส มีปัญญาพิจารณา ดำรงอยู่ในศีลแล้ว อบรมจิตและปัญญาอยู่ ข่าวผู้เห็นภัยในสงสาร ย่อมถางชัด คือตัณหานี้ได้ ใจความของพระคาถานี้ ก็ได้ตรัสถึง แนวปฏิบัติ เพื่อความหมดจดอยู่สามประการ ก็คือสีเลปฏิฐายะ ดำรงอยู่ในศีล จิตตังปัญญัญจะภาวยัง อบรมจิตและปัญญาอยู่ ซึ่งก็คือ เป็นการเจริญไตรสิกขา อันได้แก่ศีลสมาธิและปัญญานั่นเอง องคุณของ บุคคล ผู้ที่ จะเจริญไตรสิกขานี้ พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้ด้วยบทว่านิปโก คือผู้ฉลาด อาตาปี เพียรเผากิเลส สัพปัญโย มีปัญญาพิจารณา และผลของการอบรมไตรสิกขานั้น ก็คือโสอิมังวิชัตเยชตัง ย่อม ถางชัดคือตัณหานี้ได้ คัมภีร์นี้ก็จะได้อธิบาย รายละเอียด ของศีลสมาธิและปัญญา รวมไปถึงรายละเอียดของ ชนผู้ฉลาดว่าคือใคร เพียรเผากิเลสอย่างไร และ ปัญญาพิจารณาในเรื่องนี้คืออะไรบ้าง ท่านก็จะกล่าวเรื่องนี้ในโอกาสต่อไป ชัดในเรื่องนี้ที่พระพุทธองค์ได้ตรัสถึงนั้นก็คือตัณหา ท่านเปรียบว่าตัณหาเหมือนกับ ชัดก็คือเป็น กอไม้พุ่มไม้ซึ่งรกรุงรัง เช่นเดียวกัน เหล่าสัตว์ก็เหมือนกัน เหมือนกับกอไม้ ที่รกรุงรัง เต็มไปด้วยตัณหา ความเพลิดเพลินยินดี อารมณ์ทั้งภายในและภายนอก สาเหตุที่พระพุทธองค์ได้ตรัสคาถานี้ ก็เนื่องจากว่ามีเทพบุตรตนหนึ่ง เข้าไปเฝ้าแล้ว ได้ทูลถามปัญหาว่า อันโตชตาพหิชตา ชตายะชติตาปชา ตังตังโคตมะปุจฉามิ โกอิมังวิชตเยชตัง หมู่สัตว์รุงรังไปด้วยชัด ทั้งภายในและภายนอก ข้าแต่พระโคดมเพราะเหตุนั้น ข้าพระองค์ จึงทูลถามพระองค์ ใครจะถางชัดนี้ได้ ในเรื่องนี้ชัดเปรียบได้กับตัณหา ตัณหาดังกล่าวนั้นแบ่งออกเป็นตัณหาภายในตัณหาภายนอก ซึ่งเปรียบได้กับชัดภายในและชัดภายนอก ตัณหาภายในก็เป็นความเพลิดเพลินยินดี สรีระของตนบริขารของตน ก็คือสิ่งของที่ตนครอบครอง และอายตนะภายในหก ก็คือชาวโลกนั้นต่างพอใจ ร่างกายของตนเอง พึงพอใจ สิ่งของที่ตนครอบครอง และยังพึงพอใจอายตนะภายในหก ก็คือตาหูจมูกลิ้นกายใจนั่นเอง หมายความว่าอยากให้ ดวงตาของเราเห็นกระจ่างชัดเจน มีดวงตาที่สวยงาม อยากให้หูของเราได้ยินชัดเจน จมูก ลิ้นกายใจของเรา ก็สามารถรับรู้ สิ่งต่างๆได้ชัดเจน นี่คือเป็นตัณหาภายใน ส่วนตัณหาภายนอกนั้น ก็เป็นการยินดี สรีระของผู้อื่น บริขารคือสิ่งของ ที่คนอื่นครอบครอง และอายตนะภายนอกหก นั่นก็คือเราจะ พึงพอใจต่อรูป เสียง กลิ่น รส สัมผัส และธรรมารมณ์ ก็คือมโนสัมผัส ทุกคนอยากเห็นรูปที่สวยงาม ได้ยินเสียงที่ไพเราะ ดมกลิ่นหอม ลิ้มรสอร่อย สัมผัสสิ่งที่ถูกใจ และนึกคิดเรื่องราวที่เพลิดเพลินยินดี ในเรื่องนี้เทวดาได้ เห็นว่าชาวโลกนั้น ต่าง ถูกตัณหาครอบงำจิต เป็นความเพลิดเพลินยินดี อารมณ์ภายในภายนอก ของตนเอง จึงได้ทูลถามวิธีที่จะ ถางชัดก็คือกำจัดตัณหานี้ได้ อันที่จริงแล้วตามหลักของปฏิจจสมุปบาทนั้น มูลเหตุของวัฏฏะมีสองอย่างก็คืออวิชชาและตัณหา แต่ว่า อวิชชาหรือโมหะนั้น เป็นมูลเหตุ ที่เกี่ยวกับ ภพที่ผ่านมาหรือภพเก่า ส่วนตัณหานี้เป็นมูลเหตุหลักของ ภพใหม่ที่จะเกิดต่อไป ดังนั้นพระพุทธองค์จึงได้ตรัสตัณหา ว่าเป็น องค์ธรรมของสมุทัยสัจ คือเหตุเกิดของทุกข์ ไม่ได้ตรัส โมหะว่าเป็นเหตุเกิดของทุกข์ อย่างไรก็ตาม ในขณะที่เกิดตัณหาดังกล่าวนี้ โมหะก็เกิดร่วมกัน ก็เนื่องจากว่าโมหะนั้นทำหน้าที่ปิดบัง โทษของตัณหา ทำให้ชาวโลกนั้นยินดี ที่จะมีตัณหาเป็นสหาย ยินดีที่จะมีตัณหาเป็นเพื่อน เพลิดเพลินพอใจ กับ อารมณ์ทั้งภายในและภายนอก โดยไม่ได้เห็นโทษของอารมณ์เหล่านั้นว่า สิ่งเหล่านั้นเป็นของไม่เที่ยง เป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวตนและไม่สวยงาม แต่ถูก อวิชชาหรือโมหะนั้นปิดบังไว้ ให้เข้าใจผิดว่าเป็นสิ่งที่เที่ยง เป็นสุข เป็นตัวตน และเป็นสิ่ง ที่สวยงามนั่นเอง ในวันนี้อาตมาเห็นว่าสมควรแก่เวลาแล้ว ขอยุติการสอนวิสุทธิมรรค ตอนหนึ่งแต่เพียงนี้ ขอเชิญท่านผู้ฟังได้ติดตามวิสุทธิมรรค ตอนที่สองต่อไป ขอเจริญพร